พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีความเลื่อมใสพระราชศรัทธาในพระพุทธศาสนา และทรงห่วงใยพระสงฆ์ที่ชราภาพปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เชิญรถไฟฟ้าพระราชทานไปถวายแด่พระโสภณธรรมาภรณ์ วันที่ 19 กรกฎาคม 2564 เวลา 11.45 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พันตำรวจเอกธรรมนิธิ วณิชถนอม รองเลขาธิการพระราชวัง เชิญรถไฟฟ้าพระราชทานไปถวายแด่พระโสภณธรรมาภรณ์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชผาติการามวรวิหาร ณ วัดสามกอง ตำบลเกาะแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา เพื่อใช้ในการปฏิบัติศาสนกิจเผยแพร่หลักธรรมคำสอนและทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา โดยมีนายจารุวัฒน์ เกลี้ยงเกลา ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา หัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมในพิธี ในการนี้ผู้แทนพระองค์จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เปิดกรวยดอกไม้ถวายราชสักการะ หน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เจ้าหน้าที่อาราธนาศีล ประธานสงฆ์ให้ศีล จากนั้นผู้แทนพระองค์กล่าวคำถวายยานพาหนะ รถไฟฟ้าพระราชทาน และถวายรถไฟฟ้าพระราชทานแด่พระโสภณธรรมาธร วรคุตโต จากนั้นพระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์10 รูปและพระโสภณธรรมาธร วรคุตโต พระสงฆ์อนุโมทนากรวดน้ำรับพรพระสุทธิสารสุธีเจ้าคณะจังหวัดสงขลาสตูล ถวายอดิเรกและพระโสภณธรรมาภรณ์นั่งรถไฟฟ้าพระราชทานรอบบริเวณวัดหนึ่งรอบ พระโสภณธรรมาภรณ์นามเดิมนิน วรคุตโต เกิดเมื่อวันพุธที่ 28 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2462 อายุ 102 ปี พรรษา 78 บรรพชาอุปสมบทที่วัดสามกอง ตำบลเกาะแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา และเมื่อวันที่ 8 มีนาคม พุทธศักราช 2549 ได้ย้ายไปจำพรรษาที่วัดราชผาติการามวรวิหาร เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร และได้รับบัญชาแต่งตั้งให้เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชผาติการามวรวิหาร มีสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญ ปัจจุบันจำพรรษาอยู่ที่วัดสามกอง ตำบลเกาะแก้ว อำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลา เป็นพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ถึงจะมีอายุมากก็ยังปฏิบัติศาสนกิจอย่างสม่ำเสมอเคร่งครัดในระเบียบวินัยสงฆ์ เป็นที่เคารพเลื่อมใสและศรัทธาของญาติโยมในพื้นที่ ขอขอบคุณภาพจากคุณศิริลักษณ์ แคล้วคลาด ภาพข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสงขลา